มีพิธีการถวาย ครับสิบรูปโดยการนำของท่านเจ้าคุณพระศรีพัชโรดม ทั้งหมด ตรง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
พันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา วิสุงวิสุงรักขณทายา ติ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อะ
ทังสัมมาทิยามิ
อะทินนาทานาสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา พุทธังสรณังคัจฉามิ อา เวรมณี สิกขา
สาวาทานเวรมณีสิกขาปะทัง
เวรมณี สิกขา สีเลนะ สุขติ
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในสมาธิภาวนา ที่เราเคยปฏิบัติ ต่อเนื่องไป ท่านใดยังไม่เคยปฏิบัติหรือยังไม่ชำนาญ พูด หายใจออกโธ เป็นพระกุศลเป็นลำดับไป ตั้งใจให้ดีด้วยกัน
เอวะเมวะอิโตทินังเปเพปุเรนตุสังกปา จันโท
สาธุ ยาวๆนะเพราะว่าพี่น้องสื่อมวลชนจะได้เก็บภาพ ผู้ ร่วมถวายภัตตาหาร ครับ เอาละโต๊ะที่สองสาธุ